มาเบิ่งปลาเห็ดพี่น้อง ปลาเป็นตาเห็ดออกนะมันเคยออกเนาะแต่ว่าท่านได้ออกแต่ เดนมาร์กมันสิออกเป็นบางหม่องดอก เห็นบ่ฝนก็ตก เบิ่งกังห่ม กังห่มเก็บเห็ด <laughs> มันเคยออกเนาะบ่เห็นมีเห็ดจักดอกพี่น้อง เบิ่ง ย่างเบิ่งบัดตาเฮาบัดหาตาเฮาบ่ดีเนาะ เบิ่งหม่องนี้เคยออก มีแต่เห็ดค่ะอยู่แห่นเนาะออก เบิ่งดิ เห็ดเผิงหวานน่ะแหม <coughs> มีแต่กบหน่อย มีแต่เขียดอีโมเบิ่งดูเถอะ เขียดอีโม เต็มอยู่ จับมันเขียดอีโมซะบ่ <laughs> บ่มีเห็ดให้เก็บจักดอก อีหยังคุณเหลื่อมๆหัวเหลื่อมๆย่างเบิ่งดูมันหาของ เห็ดเบื่อก็บ่ออกพี่น้อง มึง น่ะตั้งห่มเอาฝนตก แดดก็ออกแต่ฝนตก มึง บ่มีเห็ด ให้เก็บนี่แหละคือประเทศเดนมาร์กออกเป็นบางหม่องเด้อพี่น้อง บ่ได้ออกหมดซุหม่องเด้ หม่องนี้เคยออก แต่ก็ยังบ่ทันออกเนาะ เฮ้ยเคยออกก็บ่ออก ออกให้เห็นจักดอกเลย มาให้ชื่นใจหน่อยพุ่นน่ะปลา ปลากว้างใหญ่ ใหญ่ขนาด เมื่อกี้หมอสิออกทุกปีละมึงนี่ แต่ปีนี้ยังไม่ทันได้ออกอยู่หมองใดก็บ่ออกไปเบิ่งหลายๆป่าล่ะพี่น้องเอ้ย ย่างหาไปเรื่อยๆย่างมาเบิ่งซื่อๆเนาะ <laughs> เพิ่นมีจักดอก ฮะ กลับทนตัว นี่ คือว่ามันยังเที่ยวป่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่เห็นเห็ดจักดอกเลย ทางทางก็บ่มีจากคนเคยมีได้หลาย แสดงว่าท่านได้ออกอีหลี อีหยังนั่น แปลกๆเห็ดหยังเห็ดเบื่อติ เห็ดเบื่อหรือเห็ดอะไรโอ้มีแต่เห็ดเบื่อนี่เนาะ เนี่ย มันก็ห้อยคนยางเนาะมีแต่เพราะว่าปลานี่มันสิมีแต่ฝรั่งยาง เฮ็ดหยังก็บ่มีพี่น้องขี้คร้านย่างแล้วล่ะ ไปหารถกัน ย่างมาเที่ยวป่า พุ่นน่ะ เบ้ยถ้าเพิ่นออกเอาคันรถมาใส่เลยพี่น้องเอ้ยบ่ เอาไปบ่หมดดอกนี่จักมือมาเก็บก็บ่หมดแต่ว่า บ่ทันได้ออกเนาะ ฝนตกๆจังซี่เบิ่งฝนตก กั้งห่มเก็บเห็ด <laughs> แต่ก่อนป่านี่แป้นเออเตอร์นะเห็นบ่เขาปลูกอันต้นไม้ ต้นยูนใหม่เนาะ กำลังขึ้น เห็ดนี่ โอ้นี่เด้เห็นเห็ดดอกหนึ่ง นี่เด้ เอาไปให้เครือบ้าน <laughs> เป็นหมู นี่เห็ดผึ่งตองแดง โอ้ย เห็นดอกเดียว ทั้งป่า ที่ข้านยาง ยางแค่นี้ก็หูแล้วค่ะมันมีเห็ดเนาะ เห็ดเบื่อก็สิออกให้เห็น บ่มีเห็ดมีหยังเลย มีดอกเดียว บ่ย่างดอกเมื่อยพุ่นฟังพุ่นก็เห็ดเคยออกบ่ ยังบ่ทันได้ไปถ้าย่างฟังนี่บ่เห็นมีเห็ดก็บ่ไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ย่างกลับบ้าน เขาไปหาสองสามป่าแล้วบ่มีมันสิมัน เห็ดเดนมาร์กเนี่ยช่วงนี้มันจะออกเป็นบางป่าเนาะ พุ่นละ อีกประมาณสองอาทิตย์พุ่นน่ะ อาทิตย์หน้าอีก สองอาทิตย์ถ้ามันมีหมอกนะเห็ดสิลง เห็ดสิออกเนาะถ้าหมอกลงอ่ะ เบิ่งปลา ปลานอกปลาในปลาดงดิบเสีย ปลาข้างทางกับห้อง มาผู้เดียวเด้อพี่น้อง ปลาปลานี่คือบ่มีหยังดอก บ่มีอันตรายหยังล่ะเคยเข้ามาสุปีอยู่เนาะ ปลา เป็นแต่มีเห็ดหลายนะบ่มีเคยเห็ด เคยมีเห็ดเกิดอยู่ รถจอดใต้ร่มใหม่ <laughs> มันตกแห้งคักเด้อบัดนี้ แดดหาย จอดมาถึงรถแล้วพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวอันนี่เห็ด สิไทยเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เบิ่งปลากัน สวัสดีค่ะ